โอ้บ่าวภูพานเห็นแล้วพี่น้อง
เขานี่แห่งหลายนี่
เห็นเลยเนาะ ฮะ ใส่ใส่
สาม
โอ้ ตามเลยพุ่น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 เห็นเบิดเลยพุ่น
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ เก็บเก็บ โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเลย
อยู่ลึกเนาะ อยู่ลึกอยู่ลึก
แต่ว่าดอกมันบานแล้วเนาะครับ
ทางซื้อมันก็หาหน้าที่เลยดิ
<laughs>
มาบ่ทันแล้วก็บานเบิด
เฮ็ดหานาที ปุ๊บปุ๊บดอกตูมนะ
ฮะ
นี่นี่นี่ นี่เปิดขึ้นเปิดขึ้น
โอ้ ดอกนี้ก็เหยียบจนมุน
เปิดขึ้นนะ น่ะน่ะน่ะ เห็นปะ เออนะ
สอง บ่
นั่นละ
นึกว่าสอง
ดอกจูมมัน เอาใส่ถุงน้ำกันรด โอ้ดอกนี่เน่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะพี่น้อง โอ้เป็นตะสะอ่อนคัก
มาป่ามาแล้วครับ
เป็นตะสะอ่อนนี่ลีพี่น้องเห็นไหม
โอ้ยเด็กเล็กนี่หนึ่งเด้อ
ตัวเละบ่เอาเด้อ
บ่เอาบ่เอาเลย
โอ้
ไปตัวมันแข็ง
ดอกบานเบิดเหรอพี่น้องเอ้ย
มาบ่ทันมันบ่โทรบอกเนาะ
เออมันกับบ่โทรบอก เห็นบ่ว่าไอ้ ผู้ข้างหลังผุนน้ำ
โอ้กำลังเกิดกำลังเกิดนี่
กำลังเกิดทั้งผุน
มา
เอา
เกิด
เอาเองกำลังเอาอยู่พุ่น โอ้อยู่พุ่นอีก ใต้เงาไม้นี่
โอ้ เด็กเละเด้
นี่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  นี่นี่ กำลังเป็นตูมเลยพี่น้อง
โอ้
เออนี่แหละพอดีกินเลยพี่น้องเอ้ยนี่
นี่ แบบนั้นแล้วมันจะงามฮะ
กราบสวัสดีแฟน YouTube ทุกๆคนเนาะครับผมบ่ว่าสิเป็น พี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับผมคือเก่าบ่าวภูพานสานฝันเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวภูพานสิ มา พาพี่น้องหาเห็ดดินเนาะอยู่ป่าอยู่คาอยู่ดงภูพานเนาะครับมื้อนี้ผมก็ บ่ได้มาผู้เดียวเนาะพี่น้องผมก็มากับบ่าวแอทั้งสองคนเนาะ จังใดสิได้สิหมานส่ำใดก็ มาติดตามรับชมกันเบิ่งเนาะครับผม ตอนนี้ก็ อยู่ ป่าอยู่คาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่าวแอหันหน้ามาทักทายแฟน YouTube นะได้เห็นจักดอกแล้วนี่
บ่สบายดีสบายดี
ได้เห็นจักดอกแล้วนี่
โอ้หากนมา ว่าหันก็เห็นสองสามดอก
ใส่ถุงยางเลยพี่น้องบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาเห็ดตั้งใจสิมาหาหน่อไม้แม่นบ่ <laughs> หาหน่อไม้ไล่เนาะเดี๋ยวจังใด
แม่น ว่าสิไปหาหน่อไม้ไล่ไปแกง
หาเห็ดไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวจังใดก็ติดตามรับชมกันเนาะครับผม
มาเลาะติด มา ติดตามเบิ่งพี่น้องสิได้หลายได้หน่อยจังใด
เห็นแล้วบ่ ใส่ล่ะ
สองดอก
โอ้พี่น้องเบิ่งเห็ดดิน
นี่
สองดอกแต่ว่าบานแล้วเนาะพี่น้อง
มาบุทัน
บานแล้วขาวๆเนาะพี่น้อง
แต่ยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่มันบ่ได้โซ่ให้พี่น้องเบิ่งดูเห็ดดิน
ยังแข็งอยู่พุดสองอีกดอกนึงอยู่
โอ้โหใต้ต้นไม้พุ่น สองดอกสามดอก เอาโอ้
พอได้แกงบ่พี่น้อง
เดี๋ยวนะมาผู้พันที่เขาหมดเขามาเอา
พอได้แกงบ่
นี่เนาะพี่น้องเห็ดดินที่อยู่ตามเงาไม้ยังสี่เนาะครับ โอ้ยยันมุนอยู่ใส่ถุงยาง <laughs> ปกติเขาใส่ตะกร้าเนาะ
ใส่ตะกร้า
อ่ะ นี่อีกดอกหนึงเนาะพี่น้อง นี่กำลังสวยเลยดอกนี้
เพื่อเก็บ
ได้หลายดอกเลยได้เนาะ
ได้ของแกงกับแค่นี้
โอ้หมุนปลาหมุนดงหกกับหกพี่น้องเอ้ย กบรรยากาศเนาะพี่น้องเสียง น้ำไหลเนาะข้างๆนี่บ่แม่นน้ำตกเนาะครับผม
พอแล้วนี่พอแล้ว
เอาเบาเบาแอพอแล้วดอกนึง ไปล่ะ ตาดีแท้ โอ้ได้นะเห็นพี่น้องเบิ่งแน่
มันคือ
โอ้ บ่งามปานใดเนาะ
โอ้มันอยากนั่นแหละ
เป็นหยัง
มันขึ้นมามัน
ฝนมันตกมันจะขึ้น
มันจะขึ้นลา
ได้อยู่ได้อยู่ เสื้อล่ามันหุ่น
มันยังอ่อน
นี่ครับบรรยากาศ น้ำไหลเนาะพี่น้อง ฮะ
ๆนี่
พออีกแล้ว
กำลัง
โอ้นี่
แม่นเลยเนาะ
เฮ็ด5 นาทีเนาะพี่น้อง
แม่นเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น ตัวนี้แหละครับ
เกิดอยู่ในต้นยูคาแม่นบ่
แม่นแม่นอ่ะ
ต้นยูคา
เอาขึ้นรถ ตัวนี้เป็นเฮ็ด5 นาทีบางคนก็เอิ้น
โอ้คันได้สำนีเบิดนี่งามครับนี่บ่าวผู้พานเอ้ย
บางคนก็เอิ้นเฮ็ดดินเนาะครับเฮ็ดดินเฮ็ดยูคาขาวเนาะครับผมแต่ว่า บางคนก็เอิ้นเฮ็ด5 นาที บาวผู้พานก็ เอิ้นเฮ็ด5 นาทีเนาะ เป็นหยังคือว่าเฮ็ด5 นาทีทุก5 นาทีมันสิออกเนาะพี่น้อง ผู้ใดมากับพ่อเบิดเนาะ เพราะว่าบาวผู้พานก็เคยสังเกตเบิ่งเนาะ ว่า ตอนมันกำลังขีดพุดขึ้นจากดินเนาะพี่น้อง บาวผู้พานก็นั่งจอบเบิ่งเลยบ่เกิน5 นาทีออกจากดินเลยครับ ก็เลยเป็นที่มาของเฮ็ด5 นาทีเนาะครับผม ก็สำหรับผู้ใดเอิ้นว่าเฮ็ดอิหยังกะ บาวผู้พานกับบ่ฮู้เนาะครับ เดี๋ยวบาวผู้พานสิข้ามฟากไปหาเบิ่งทางพุ่น บรรยากาศ น้ำตกน้ำไหลเนาะพี่น้อง เป็นป่ายูคาเนาะครับผม ป่ายูคาบ้านหลุบเลาเนาะครับ ไหลมาจากเขาทางพู้นเนาะครับ ขึ้นไปทางเทิงเนาะครับผม
เย็นเย็นเย็น
บ่าวแอพ้ออีกแล้วเนาะพี่น้อง มาย่างเบิ่ง บ่าวภูพานถึงกับพ้อสองสามดอกหนึ่งเนาะ ได้ล่ะ มีจักดอก
เป็นดอกหนึ่ง
โอ้
ครับ เห็ด เห็ดหยัง
โอ้ เห็ดแดง เห็ดกอแดง
แม่นบ่
นี่ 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 นี่
สองสามดอก แม่นบ่
แม่น แม่น เห็ดกอแดง
เอาใส่กันเลย
นี่ นี่นะ ข้างนั้น มันสิมักเกิดอยู่ตามโนนตามโพนดอก แล้วก็เห็ดตัวนี้ดอกหนึ่งเนาะ ดอกบ่คันได้ใหญ่ปานใดเห็ดกอแดง แต่ว่าสิมีบ่ ส่วนมากมันสิลี้อยู่ใต้เงาไม้เนาะพี่น้อง
มันเป็นเงา เป็นเวลาเงา
นี่แม่นเบิดตัวนี้แอ นี่ นี่
แดงบ่
นี่เห็ดกอแดงเนาะพี่น้อง แต่ว่าดอกบ่งามปานใด ดอกน้อยๆ หนึ่ง
มันบ่ก้านมันใหญ่
กอแดงน้อยเนาะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งก็อยู่นี่เนาะพี่น้อง ไหนล่ะ โอ้ ลี้อยู่ทางในสิ เนาะครับ นี่คือทางป่าจังซั่นบ่ เอ้า
เดือดรัดตัด
กอแดงได้สองดอก บ่าวภูพานหนึ่งก็เห็นเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งดู
มันจะรัดตัด
โอ้ ได้หลายแล้ว ใกล้สิได้ใส่แกงหน่อไม้แล้วพี่น้อง โอ้ นี่เด็กเกือบเหยียบ โอ้ย พี่ พี่
น้อยเนาะ
กอแดงน้อย
โอ้ มันยังน้อยอยู่ มันแม่นบ่ฮะ
หึ แม่น โอ้ย บ่เห็น กำลังแตก น้อยๆ นึง น้อยๆ ก็กินได้ เห็ดเข็มก็ยังกินเนาะพี่น้อง
อันนี้ใหญ่กว่าเข็ม
ที่อยู่เลาะตามโพนตามหยังนี่ละ
แม่นบ่ ข่าบ่นะ
ไหน บ่แม่น ต้องเปิดหาเบิ้ง ตามเงาไม้เนาะครับ โอ้บ่าวภูพานเห็นแล้วพี่น้อง
เขานี่แห่งหลายนี่
เห็นเลยเนาะ ฮะ ใช่ใช่
สาม
โอ้ ตามเลยพุ่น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 เห็นเบิดเลยพุ่น
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ เก็บเก็บ โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเลย
มันอยู่เลิกเนาะ อยู่เลิกอยู่เลิก
แต่ว่าดอกมันบานแล้วเนาะครับ
ทางซื้อมันก็หาหน้าที่เลย
<laughs>
มาบ่ทันเลยก็บานเบิด
เฮ็ดหานาที ปุ๊บปุ๊บดอกตูมนะ
ฮะ
นี่นี่นี่ นี่เปิดขึ้นเปิดขึ้น
โอ้ ดอกนี้ก็เหยียบจนมุน
เปิดขึ้นนะ น่ะน่ะน่ะ เห็นปะ เออ
สอง บ่
นั่นละ
นี่ก็สอง
ดอกจุ่มมัน เอาใส่ถุงน้ำกันรด โอ้ดอกนี่เน่าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้คันเห็นเห็นติ๊ก
เน่าเนาะพี่น้อง กับบ่ถือว่าเน่าบันได บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ได้บ่ฮู้เดี๋ยวเอาไปให้แม่บ้านแกงเนาะเอา โอ้ดอกนี่บังไว้เนาะ เละตุ้มเปพี่น้องเอ้ย เสียดายขนาด มันเป็นหยังหาดอกไม้ โอ้เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะพี่น้อง โอ้เป็นตะสะอ่อนคัก
มาป่ามาแล้ว
เป็นตะสะอ่อนนี่ลีพี่น้องเห็นไหม
โอ้อยากเละนิดนึงเด้อ
ตัวเละบ่เอาเด้อ
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
โอ้
ไปแข็ง
ดอกบานเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
มาบ่ทันมันบ่โทรบอกเนาะ
เออมันก็บ่โทรบอก เห็นบ่ว่าไอ้ ผู้ข้างหลังผุนน้ำ
โอ้กำลังเกิดกำลังเกิดนี่
กำลังเกิดทั้งตัว เอา
กำลังเกิดกำลังเกิด
เอาอย่างกำลังเอาอยู่พุ่น โอ้อยู่พุ่นอีก ใต้เงาไม้นี่
เด็กเละเด้
นี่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  นี่นี่ กำลังเป็นตูมเลยพี่น้อง
โอ้
เออนี่แหละพอดีกินเลยพี่น้องเอ้ยนี่
นี่ แบบนั้นแล้วมันจะงามฮะ
พอดีกินเลย
โอ้จะกินครับเออ ราคาเยอะ
มีดอกหนึ่งอยู่นี่ เผาละมั้งเนี่ย โอ้เสียดาย <laughs> คูเบิ้ลแล้วพี่น้อง เอาหาเบิ่งอีก ต้องมีแหละมันเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะพี่น้อง
เห็นดอกนั่นไงมันจะเห็นลามไปเลย
เดี๋ยวเบิ่งบ่าวแอเนาะพี่น้อง บ่าวแอว่าสองกำลังจุ่มเพิ่นวะ โอ้ยางไก่
สาม
<laughs> สามเพิ่นบ่ใส่ล่ะ โอ้ กำลังสวยงามเลยกำลังขุดดินเนาะครับ ปันเฮ็ดเพาะพี่น้องเอ้ย
เนี่ย ห่วย
สวยงามเลย เอามาโซ่ให้พี่น้องเบิ่งดู นั่น โอ้
งามงามแบบนี้
เ
ริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเข้าท่าเข้าทางแล้ว เริ่มสิหมานแล้วพี่น้องเอ้ย
มีบ่บ่าวแอ เฮ็ดหยังล่ะ
เก็บ เจ้า
โอ้ เห็ดยูคา สองดอกเนาะ เห็นบ่
สอง โอ้ มันจะเป็นเชื้อรา
อยากบานแล้ว มันถืกฝน
เชื้อรา กำลังบาน
กำลังบาน ล้างออกได้อยู่ เวลามันหุ่ม
อยู่ในไข่บ่
สรุปให้พี่น้องเบิ่งดูบ่าวแอ ได้หลายส่ำใด นี่เนาะพี่น้อง มีทั้งดอกจูม ดอกเฒ่า ดอกบานเนาะพี่น้อง ก็หลังจากหามาได้สักพักหนึ่งเนาะ ก็มีชาวบ้านพากันหาอยู่ทางเทิงภูพุ้นเนาะ บ่าวภูพานก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้อง แนวเขียวๆ เนาะครับ ก็จักได้บ่ได้เนาะครับ ครับผม หลังจากผมกับบ่าวแอเนาะ สองคนหาเห็ดได้มาสักพักหนึ่งเนาะ บัดนี้สิพากันไปหาหน่อไม้เนาะครับผม หน่อไม้ไร่อยู่ทางพุ้น แต่จั่งใดก็ไปติดตามรับชมเบิ่งเนาะ ว่าหน่อไม้สิได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะครับ